ยัง
ตู้
โอ้ย
ยังตู้
มะพร้าว
อ๋
ว้
อ๋อ
อ
าโธ่
พี่น้อง
มะพร้าวหล่น
หมักข้าวครับไปยืนนะเรียบร้อย
อันตรายอีหลีนี่
ยับมาแม่เจ้ายับมาแม่
โอ้อันตรายเด้ออันตราย
<laughs> ระวังนายตุสิตเด้อ
อ๋อ
แล้วเข้า
คอยบอกว่าเอาออกเห็นบอกมันอันตรายได้อนี่
แม่นแม่นทางที่ดิ
เข้าดิบขึ้น
เออ
ฮึ
อย่ามันลุนไทยเฮือนไทยทานนะยำลงเนาะ
ผี ผีหลอกว่าแบบนี้ <laughs> ผีหลอกมาจากพี่น้องเลย
ฮะ
เราไปเบิ่งดู
ว่าไปเช็คมึงด้วย
กินบ่
ระวังเด้อเด้อระวังเด้อย่าไปยืนใกล้เลยเด้
มีน้ำบ่มีน้ำบ่
ยืนไม่ได้ไม่ได้ระวังตัว
โอ้ยลงมามันแซงให้เนาะ
อืม
โอ้ย
พี่พี่อย่ามาเบิ่งพี่ไอ้
มันแบบโอ้อยากเสีย
มีน้ำบ่มีน้ำบ่
หมูมี
ก็กินเดือนจ้ะ
หมูมี
ตุกถูก กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คนเบิดสุหม่องสู่บ่อนเด้อว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้บี้ปันสุขอีกแล้วพี่น้องมาพบมาพ้อกับน้องตู้บี้มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับ ทีมงานสามตู้คือเก่าเนาะพี่น้องทีมงานปันสุข คือคือว่าอ้ายตุซิดตุคำ คือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ทางนี้อ้ายเพิ่นก็พบ ทางหลังเฮาพู้นแหละเดี๋ยวอั่น มื้อนี้น้องตุบี้ก็ได้มาทางเฮือนน้องนุ่นเนาะพี่น้องสบายดี
สบายดี
สบายดีอ้ายตุคำ
สบายดีน้องตูบี้
มาแต่ไสอันนี้
แล้วก็สบายดี เอฟ ซี น้องตูบี้นำเนาะ
โอ้ย
มาแต่อ่าพวก
มาแต่ทางหลัง
ทางซ้าย เบนมาทางหลังมาทางหน้าเนาะ
อ๋อ
แล้วเจ้าคือมาเปิดอยู่ใกล้ทางแค่นี้
เปิดใกล้ทางเลยแล้วเพิ่นเพิ่นจะฮู้ว่าเฮือนน้องนุ่นติดกับแคมทาง
อ๋อ
เพื่อมี เอฟ ซี อยากมาเบิ่งมาดิ มาได้เนาะ
เสียงทางดำเนาะ
แม่น
อ่ามันการเสียงดังเด้อพี่น้อง
โดยแต่ขอโทษขออภัยพี่น้องคันว่าเสียงมันดังมันบ่ชัดเจนกันเนาะ
ไป เดี๋ยว ให้ขอไปเปิดกล้องแล้วก็เข้าไปถ่ายเด้อ
โดยโดยโดยอ่ะโดย
โดยเอาสบายดี เนาะสบายดี เอฟ ซี น้องตูบี้นำติดตามตู้คำเลยเด้อ
โดยไปก่อนก็ได้อ่ะพี่น้องเอ้ยก็คือว่า เฮาก็ให้อ้ายเพิ่นเข้าไปก่อนเนาะทางน้องตูบี้ก็สิเข้าตำไปตำหลังจักหน่อยพี่น้อง ก็คือว่าน้องตูบี้ก็ได้เดินทางมาหาน้องนุ่นเพิ่น คือทีมงานสร้างแก้วเพิ่นก็เริ่มก่อแล้วพี่น้องหลังจากที่มื้อเพิ่นมื้อเฮามาสองมื้อที่แล้วเนาะพี่น้องเพิ่น ตั้งเสาย่อเสาพี่น้อง แต่เฮามามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นก่อแล้วพี่น้องก่อตีนบ่พี่น้อง ก่อตีนเฮือนหั้นนะแต่ว่า ก่อจักจักจักเป็น ขัดไปเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปพร้อมกันเลยซะพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่น ก่อฮอดไสแล้วเนาะไปพี่น้อง
ขาหักบ่
สบายดีเด้อไอ้แก้วโอ
โอ้้ย ขาหักเรียบร้อยบาดนี้
ขาล่อแล้วว่ะ
เดี๋ยวมันเปิดกล้องหลังก่อนพี่น้องเลย
<laughs>
เขาแก่ยังไงนี่คือฮัก
ที่มัน
มันบรรทุกปูนเนาะ
แม่งบาทนี่หักเรียบร้อย
ปูนเรียบร้อย
โอ
ขอโทษกับใครพี่น้องที่นี่
้
จะแปลงได้ก็ได้
ปิ้นกล้องหน้า
โอ้มันหักบ่ได้ได้ไอ้อันนี้
อืม
มันหักออกเลยได้นี่นะคอจอดตอนนี้เนาะ
แม่น
นี่พี่น้องไอ้มันหักออกไปเลยอันนี้ เพิ่นช่อนปูนบอกอีนี่
บ่อยู่ปูนสอบหนึ่ง
ปูนตอน สอบเดียวเนาะ
สอบเดียว
อื
มันมันสุดมันโทรมแล้วมันหลายปี
ม บ่ได้ขออนุญาตเด้อ
คือไอ้แก้วสีเชื่อมอีกบ่หรือว่าแนวไหนนี่
น้องขออนุญาต
ก็ว่าสิเชื่อมมึงมัน
ลองเบิ่งเนาะ
มันได้ได้ก็เอาบ่ได้ก็
โอ้ย
เชื่อมันสิบ่หักบ่ขอหาเชื่อมอีกบ่
ก็เบิ่งลองลองเบิ่ง
จักปีแล้วอันนี้ ทำงานกับเฮานี่
ก็ ก็บ่ได้โดนเด้ วางมาเฮ็ดเรือนน้องไอเดีย
เอาบ่
นี่
โอ้ถือว่าใส่งานหนักคนบ่เนาะวันนี้อื่นยังดีเบิดอยู่ได้เนาะนี่ยังใหม่อยู่ได้นี่ นี่คานมันยังใหม่อยู่ได้นี่
แต่ว่าเบิ่งนี่เชื่อมเชื่อมเองหลายอย่างบ่นี่
อืม
อืม
แม่นประกอบเองหลายอย่างได้นี่
ขาก็แม่นนี่เนาะขาทั้ง
แม่น <laughs>
โอ้ขานี่ก็ขาแต่งพี่น้องเลย
การแต่ง
ขาค้ำแต่งไอ้ประเทศ อ่า ที่เชื่อมเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ
ก็มึง
อ่ะบัดนี้เฮาสิขอรบเวียกแม่แก้วก่อน หน่อยนึงบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวจังอ่า
บ่มีรอแล้ว
จังจังให้ให้อ้ายเพิ่นไป
ซ่าแล้ว
สอบรอบ
รออันนี้เท่าไหร่อันนี้
ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อย
อืม
อืม มันห้าร้อยบ่
ห้าร้อย
บางทีอาจารย์ผู้ใหญ่หรือว่าไอ้ที่ประเทศเพิ่นอยากซอยทางไอ้แก้วเนาะพี่น้องเนาะ ห้าร้อยเนาะล้ออันนี้เนาะ
โดย
อ่าห้าร้อย ก็คือว่าทางเงินดับเงินเดือนที่ว่าหรือว่าไอ้แก้วเฮ็ดเฮือนนี่เฮาพังเฮาพังเว้านี่คือว่าหลายอยู่พี่น้องแต่เงินน่ะเพิ่นบ่ได้เอาผู้เดียวเพิ่นเพิ่นแจกจ่ายลูกน้องเนาะ
โดย โดยโดย
ถามอีหลีสมมุติแต่ละงานนี่หักลบแล้วนี่ทางอ้ายนี่สิเหลือประมาณเท่าไหร่
เกือบไปจะคนหมื่น
อืม
บ่อยากฮอดหมื่น
โดย
โอ
ประมาณเจ็ด้แปดพัน
โดยประมาณนั้นแหละ
เหลือแล้วหัน
โดย
อืม
อืม
เนาะคำว่าลายแน่ได้ประมาณเท่าไหร่
ลาละลายกะสูงสุดก็หมื่น
หมื่น
หมื่น
หมื่นหมื่นหมื่นเอ็ดหมื่นสองแล้ว
อืม
โอ
เด็กน้องลูกน้องเพิ่นหลายพี่น้องเลย
้
อ่าเพิ่น
ว่าสิบปลายคนเลยเนาะ
เพื่อสิแล้วหลังหนึ่งเนาะ
ที่แล้วหลังหนึ่งก็โดนเติบนะ
บางคนก็เป็นเดือนบางคนก็
อ๋อ โดย
เป็นมื้อเนาะ
โดยโดย
อืมนะ ก็ก็ก็ยังได้อยู่เนาะโอเคอยู่ดอกเนาะไอ้เนาะแปดกับพัน
โดยก็พอ พอได้อยู่ได้พอได้
จนเจือครอบครัวเนาะ
นั่นแหละ พออยู่ได้
อ่า
อืม
โดยโดย
พออยู่ได้นะมันว่า
อ่าเดี๋ยวสิถามให้ คือเสาทั้งหน้านะไอ้ เสาทั้งหน้าไปร่วมกันพุ่นได้บ่เพิ่นจังเห็นภาพนำ
ไป
ย่านอันพี่น้องเฮาอันบ่เห็นภาพนำ เฮาสิหลีกน้ำได้เฮา ไปมาหลีกน้ำปีใหม่บ่อยู่นี่โอ
สงกรานต์บ่นี่เนาะ
้
อืม
นี่ตรงนี้เนี่ย
พี่น้องป้าเฮือน
คือเสาอันนี้นะพี่น้อง
เฮือนเพิ่นน้องนุ่นเพิ่นก็ได้ก่อเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยน้องตู้บี้สิมารีวิวเนาะ
เสาเสานะคิดว่า
อืม
เสาปูนก็ได้เสาปูนตามตามเอา
เสาเสาปูนแต่ว่าเอาเสาน้อยต่ำกว่านี้บ่
โดยโดย
มันมันมีมันเป็นมันเป็นเบอร์บ่
สามเมตร สาม สามเมตรห้าสิบหน้าสิบสอง
เอาหน้าสิบสอง
โดย
สามเมตรห้าสิบ
โดย
เสาหนึ่งมันสิถึกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ไปทางผู้บ่
คร่าวๆเอาราคาคร่าวๆก็ได้
ประมาณประมาณหกร้อย
หกร้อย
โดย
โอ้ว้าวเลยเมื่อน่ะเนาะหกร้อยก็ประมาณ
แม่น
อ่า
สามหกสิบแปด
สองพัน
โดยสองพันที่สองพัน
เกือบสองพันพี่น้องเนาะ อืม แล้วก็ ดินพร้อมเด้เอาดินเข่าเพื่อนนี่ว่ารถว่า
ดิน ดินดินอยู่ตามอะไรวะสิบสองเหรอ
ดินเข่าเบิดนี่
เพราะว่าจะให้ทมทมในบนมันต่ำนะ
อืม
ถ้าทมหลอดแคมเนี่ย เวลามันเต็มเต็มห้องแล้วก็เหลือก็สาตามหลอดแคม
ทีแรกไอ้
สิบสองหรือว่าสิบห้านี่แหละ
ทีแรกไอ้ว่า ไอ้ว่าสี สีใส่แต่บล็อกเดียวบ่
โดย
ขานอ้าพี่พี่พาพี่
มันต่ำแห้งโพด
พาพี่พาน้องเขามาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
มันต่ำต่ำแห้งแห้งโพดพอดีเกียรติโม่เต้นเขา
อืมกิน
มาเบิ่ง
เข้าได้
โม
มาเบิ่งมาเบิ่งไอ้แก้วคนเท่แหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อันนี้คานยังคนเอิ้นไอ้
โตคาดแนว
คัดเหี่ยวบ่
ชาร์จเอว
นี่เด้พี่น้องนี่
เอาเทเอาเทขึ้นก็ประมาณนี้อยู่อืม
อืมเท
อืม
ธรรมดา
อีกบ่นี่
เทคานได้เทมัดเล็ก
เทเทประมาณนี้
โดย
เทไหนจังเอาดินเข้า
โดย
อันนี้คือ
ก่อ
ก่อชื่อพ่อ
ก่อคาน
ก่อคานชื่อ
เทเทคานหยุดตีนแล้วแล้วเลยก็ มาก่อ
ที่ เขาอะไรที่ข้างอีกนี่เนาะ
โดยเทสองสองโดยเอาเล็กหยุดอี้ก
เอาเล็กยึดอีก โอ
อืม
ตัวนี้ใส่ใส่สี่เซนเลยมัน
สี่เซน
ทีแรก ทีแรกไอ้ว่าสีเอาใส่บล็อกเดียวแต่มันตามโพดบอกในความคิด
โดย ที่ต่ำ
และไอ้คิดว่าบล็อกทำสิพอบ่แหละ
พออยู่
พอเนาะ
พอพอ
อ่าคันว่า
สี่พันเนาะ
เพราะว่าบล็อกอ่าไอ้แก้วสร้างมานี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดห้องนอนนี่ห้องนึง ห้องน้ำพร้อมเด้ภายในในห้องน้ำพร้อมได้ตัวน่ะ
สองพันเนาะ
แม่นรวมทั้งห้องน้ำได้เลย
ถูกไหมครับเนาะห้องห้องน้ำนี่ก็โอ้โหขนาดห้องน้ำสิใหญ่หรือกว้างอย่างไรนะ
อืม
ก็บ่พอก็บ่หลายดอก
อืม
ประมาณร้อยร้อยกว่าเลย
ครับผู้ใหญ่เพิ่นถามมาอยู่พี่น้องว่านี่ผู้ใหญ่คือว่าพี่เจนผู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนนี่แหละ
เลย
เพิ่นให้ฝากมาถามไอ้แก้วว่า ดินนี่สรุปแล้วนี่กะว่าเบิดจักพัน ประมาณนี้ ไล่ไล่ไล่เพื่อไว้นะ
แล้วรถหนึ่งห้าร้อย
โอ้
แล้วรถห้าร้อยเพราะว่าเพิ่นดันเพิ่นดันเข้าพร้อม
เพิ่นเอารถดุดมาดันให้
โดย มาถอดสองกองกองรถรถรถมันดันเขาเลย
อืม อื
ที่ว่าเฮาเฮาบริษัทเขา
ม
รถหนึ่งห้าร้อย
รถหนึ่งห้าร้อยแต่สิตกอยู่ประมาณหกพันสิบสองรถพี่น้องเอ้ย
ก็ โดย นี่แหละหกพันบาท
เพราะว่าเฮาจ้างแต่เก่าคือเฮือนน้องไอเดียนี่ยามนั้นยามฝนกะ
โดย
บ่ก้าวเพิ่นสิ
ส่วนใส่เลย
อ่าส่วนใช้เอาอันนั้นเนาะ แต่ว่า
กระจ้างกระจ้างกันแหละ
จ้างแต่ว่าเอาเข้าบ่เบิดเนาะ
โดย
เอาเอาเข้าบ่พอนะ
โดย
อืม
มันยังมันยังบ่พอเด็กน้อยอันนั้นก็ได้บ่ก้าวกับบ่เฒ่าเพิ่นเอาเข้าอันนี้มันหลายได้นี่
โดย โดย
<laughs> คันสิชวนเอาคนชวนนี่ก็จะนักอยู่น้อยเนาะ
โดยโดย
อ่า ก็เลยใช้รถ
ดัน
ดันเข้าเนาะ
โดย
อ่านี่นี่
รถดันเขามันง่ายกว่า
อืม เรื่องนี้อยู่ในกินก็คือสิเพิ่นรับผิดชอบเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นตืมดอกเองดอกว่ามันหลายน้อยซำใดขนาด
โดยโดย
แล้วก็สิแจ้งบอกเลยกะ ตัวที่ที่อยากได้ลักๆนี่ อยากได้อย่างตืมบ่
ตอนตอนนี้บ่ประตูนี้
แม่นสมมติว่าก็แอลแล้วเอาดินเขาแล้วนี่ อยาก หลังคาบ่
เออก็เอาหลังคาก่อน
แดดได้เห็ดนี่
โดยโดย
เนาะ
ต้องเทคานแล้วก็เอาดินเข้าแล้วก็ ขึ้นโค้งไม้ก่อนยังขึ้นโค้งไม้ก่อนยังเอามาก็ได้
หลังคาขึ้น
ขึ้นโค้งแล้วกันเนาะ
อืม
โดย
แต่ก็
โดย
อยากเห็ดเลยบ่เอาเสาทางหน้าเข้ามาเลยเป็นหยัง
โดยโดย เอาเอามาเลยแล้วมันดีเพราะว่าเทเทแรกเดียวเราเอาเข้าปาเดียวเลย
เห็ดต่อกันเลยบ่
โดย
อืม
เรื่องคาดคันกะ เห็นเห็นมันว่าเอารถเอารถลงนั่นหนึ่งก็ได้ก็ตัวนั้น
โดย โดย
รถตัวนั้นว่าเอาเอารถลงนั่นหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันเป็นบล็อกเนาะ
เอาต่ำลงหน่อยหนึ่งเด้เพราะว่าต้องให้ต่ำกว่าเฮือนหน่อยหนึ่ง
โดย
แม่น
อยู่แล้วทำให้ต่ำกว่าตัวเฮือน
โดย
เลย
โดย
มันเป็นบอลเฮานั่งซื่อนะ
นั่งลิ้นเนาะ
แม่นครับอนาคตน้องนุ่นจะเฮ็ดห้านก็ได้ทางหน้าห้านขายของขายเครื่องอะนะ
ก็ ก็ก็บล็อกก้อนหนึ่งท่านน่ะท่านน่ะก็บล็อกหนึ่ง
ก็แต่ก้อนเดียวเนาะ
ก้อนหนึ่ง
ก็ก็ก็เดียวเลยที่คาน
คานอ่ะนะเนาะคานทางหน้านะ
อืม
โดยที่คานเลย
ก็ก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
อืม แห่กับชายนี่ขอว่าคือสิบ่พอเนาะรถเดียวนี่ยัง
โอ้แห่
ตู้เลี้ยงตู้
นู้น มะพร้าว
อ๋
ว้าโธ
อ๋อ
อพี่น้อง
ไม่ยังเข้ารถ
มะพร้าวหล่น
ปากข้าวเข้าไปยืนน่ะ
อันตรายเลียนี่
ป
เรียบร้อย
ยับมาแม่เจ้ายับมาแม่
อด
โอ้อันตรายเด้ออันตราย
<laughs> ระวังนายตุชิดเด้อ
มันมีน้ำบ่
อ๋อ
ยังเข้า
คอยบอกว่าเอาออกเห็นบอกมันอันตรายได้อนี่
แม่นแม่นทางที่ดี
เข้าดิบขึ้นหล่น
เออ
ฮึ
อย่ามันลุนไทยเฮือนไทยทานนี่ยำลงเนาะ
ผี ผีหลอกว่าแบบนี้ <laughs> ผีหลอกมาจากพี่น้องเลย
เอาเบิ่งดูฮะ
ฮะ
มีการเอาไปเบิ่งดู
เบิ่งว่าไปเช็คมึงด้วย
กินบ่
ระวังเด้อไอ้เด้อระวังเด้ออย่าไปยืนใกล้เลยเด้
มีน้ำบ่มีน้ำบ่
ผมยืนไม่ได้กูได้ระวังตัว
โอ้ยหล่นลงมามันแซงให้เนาะ
อ่า
กันกันบ่กิน
อืม
โอ้ย
พี่พี่อย่ามาเบิ่งพี่ไอ้
มันแบบโอ้อยากเสีย
มีน้ำบ่มีน้ำบ่
หมูมี
ก็กินเดือนจัก
อืม
หมูมี
ตกถูกหัวนี่แตกแล้วนี่เนาะ
โอ้ฟังเสียงบุ่มลงเนาะ
ช้างแตกยันบ่มีโอกาสเขาได้แตกแล้ว
มะพร้าวแตก
สลบ
รับแล้ว
มะพร้าวแตก
อ่า โอ้ยันมันขวัญมันบ่จับเนาะ
เสียเสีย
โอ้คน
ขวัญมันบ่จับ
มันเสียเบิด
จับแล้ว
แล้วมันบ่มีรอเลี้ยงไปเลย
อืม
มีน้ำรอเลี้ยงเลยพี่น้องเลย นี่แหละแต่ว่าไอ้แก้วเฮ็ดของน้ำเฮาเฮ็ดพี่เด้อ
มีแต่ว่า
เลยเลย
เฮ็ดชื่อเฮือนรถบ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดล้นมาพี่
ดีเนาะ ญาติญาติของพ่อเนาะ
แม่จะเอาผ้าเพราะว่าเพิ่นเสียดายเพิ่นเสียดายอัน
ต้นข้าว
ต้นมะพร้าว
โอ้
แต่
ปลูกเกิดใหญ่กับลาตีอยู่
บ่สั้นกายเอาแบบนี้ก็ได้ไอ้เฮ็ดยับมาพี่รถ เฮ็ดยับมาพี่รถเพราะว่าหน้าใดกะเขาบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำทางในบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดประตูทางในอยู่แล้วเด้
เอาเห็นนอกอยู่แล้ว
ให้ประตูอยู่นอกอยู่แล้วเอาเฮ็ดเฮ็ดยับขึ้นก็ได้
เนี่ยมาไปตู้เนี่ยมาพี่
อ่า
เรื่องอย่างนี้เนาะ
เจ้าพญานี่บ่มาข้าวลนใช่นะ
แม่นแม่น อันอันก้นมามันประมาณพี่นะก้นห้องน้ำนะประมาณนี้ก็ได้แม่น
เลยประมาณนี้เนาะ
เออ
อ้ายแม่น
แล้วตัวนี้นั่นแหละ
แล้วก็ยับยับขึ้นฮะประตูอยู่ทางนอกไว้แล้วอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้ก็จงข้างหลังเพิ่นได้เฮ็ดเรือนครัวหยังก็ได้แต่เพิ่นไปหรือว่าเบื้องพ้นก็ได้แต่เพิ่น
เลย
หน้าที่เฮาก็เฮ็ดตามนี้เพิ่นว่าบ่ให้เอาออกเฮาก็เก็บไว้ให้เพิ่นเนาะ
เลย
แต่คันว่าให้เอาออกนี่ทีมงานเฮ็ดนี่บ่ยากบ่
บ่ยากนะ
ยากแต่น้อยโพด
<laughs> วันพันก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะสรุปป่านนี้เนาะพี่น้องข้าวคือไอ้แก้วต้องการก้อนนี่ก็คือ เสาสามต้นทั้งหน้าเนาะ
เสาสามต้นตั้งหนาแล้ว อ่า
ยาวสามเมตรเนาะ
ยาวสามเมตรห้าสิบ
ยาวสามเมตรห้าสิบความกว้างสิบสองเซน
เลย
ถือว่าน้อยกว่าตัวตัวในเฮือนเนาะ
นอน นอนนอนกับตัวนี้ก็ได้
อ่าแล้วก็ ดินเข่าเฮือนสิบสองรถ
เลย
หลังจากนั้นเพิ่นก็สิขึ้นโค้งก้อนแล้วก็จังเอาอลูซิ่งมาเนาะ
โดย
คิดว่าประมาณ เดือนหนึ่งได้บ่เฮือนน้องนุ่น
อ่าน่าจะเรียกอยู่
เดือนหนึ่งแล้วบ่เพราะมีงานใหญ่รอชมเฮาอยู่ได้นี่
โดย ดีดีเลย
เนาะเอาล้มกันเลยเด้ล้มแต่ว่าล้มหลังไม้พี่น้องนั่นคือ
โดย
เลย
เซอร์ไพรส์เนาะ
เลย
แจ็คสิไปเฮ็ดอยู่ใส่แต่บ่ฮู้แต่งานใหญ่แน่นอนพี่น้องเนาะ
รุ่นรุ่นเนาะรุ่นเป็นนำกัน
รุ่นไปกันเนาะ
โดย
เพราะว่าจองคิวอ้ายเพิ่นไว้แล้วล่ะ จบจากเฮือนชาวบัวเฮือนน้องนุ่นนี่ มีงานใหญ่รออยู่เลย
งานใหญ่เลย
อื
อาจจะอพยพไปทางใดทางหนึ่ง
ม
เลย
เนาะ
ทางใต้หรือทางเหนือมาลุ้นกัน
แมนอ่ะทางนี้เพิ่นมีมีน้ำหรือว่าน้ำไปสอบเอฟซีมีเลย ยังเลยเนาะ
ยังยัง
ไปสิยังอ่ะเดี๋ยวสิไปซื้อให้เด้อเอาเป๊ปซี่เนาะ ให้เป๊ปซี่อ่ะ
สี่แล้ว
<laughs>
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สองคนก็เอ็มร้อยกันนะ
ผู้ใหญ่เอาเอ็มร้อยเนาะ
โดยเด็กน้อย
เอาเอาเอาเอ็มร้อยซองแล้วก็เป๊ปซี่ซองแล้ว น้ำก้อนอ่ะเพิ่นได้แต่เพิ่นอยากกินเพิ่นจะกินอะไรกันเนาะ
อืม โดยโดย
อ่าประมาณนั้นคันสมมุติว่ามื้อใดคันว่าเฮาบ่มาก็ให้เพิ่นได้แก้ก่อนเรื่องน้ำเรื่องในกันเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ว่ากันเนาะพี่น้องเลยเนาะซอยๆกัน อ่าขอบใจหลายให้
โดยโดย
เดี๋ยว เฮาจะไปเบิ่งน้องประเทศเวียง ซื้อน้ำซื้อในมา
โดย
โดยโดย
เนาะกินข้าวใช้มื้อนี่เที่ยง ตูดเฮือนไหนมื้อนี่
<laughs>
สบัวว่า ว่าสบัวมันว่าแกงไก่
โอ
โอ้
แกงไก่โอ้
แกง้ไก่ว่ามื้อนี่
หาตูดบังแซ่บเลยเนาะ
โอ้
เลย
อยู่นี่ก็แซ่บอยู่
แซ่บเหมือน
เนา
บ่อันอยู่
กันเนาะ
ะ
ทางนี้ก็คำว่าเพิ่นอยากไก่อยากหยังก็ แกงเราเด้อโทรบอกเฮาโทร
ว่าอยู่นี่ โดยโดย
อืม
บอกว่าอยากซื้อไก่มาแกงเลยก็เท่าไรแหละเดี๋ยวเฮาชี้
ซื้อมา
โอ้ โอ้เป็นโทษเด้อบาดนี้
ยังไง เซ็ตบาทนี่
ยังบ่แห้งคักตู้
โอ้ยังบ่เห็นคักโอ้เป็นโทษเด้อนี่มาแปลงให้เด้อ
โอ้หากัน หากันก่อนเนาะ
โอ้เป็นโทษแหละเพราะว่าเขามาอยากกินแกงไก่ก็บอกเฮาคือหลังนี้ก็เอออยากกินตัวเท่าไรไก่หรือว่าอ้ายออกก่อนเดี๋ยวมาแล้วเฮาสิเอาเอาให้ดอก
โดยโดย โดยหาซื้อไก่ก็ยากนะ
ลักลักเอาลักเอา
รักเอา
ลักเอาง่ายกว่า
<laughs>
รักแห้งยากบ่
ลัก
หลักหลักนี่อันตราย ยากกว่าซื้อ
เสี่ยงติดคุกอีกเนาะ
รักแห้งอันตราย เสี่ยงเสี่ยง
อ่าโอเคโอเคไอ้เข้าใจ
อ่า
โอเคเนาะ
ไอ้
โดย
เข้าใจหลายๆเนาะ
อ่ะ
เออ
เออเพิ่นก็วิ่งไปวิ่งมาแหละพี่น้องเอ้ยไอ้แก้วเพิ่นเนาะ
แน่น
แต่เลยบ่เข้าใจเพิ่นก็แล่นแล่นมา เอ้าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางทีมงานน้องๆประเทศบ้านนี้พี่
โดยโดย
โดย
โดยสบายดีไอ้
น้องเอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้
สบายด
โดยโดยอ่า
เด้อพี่น้องีเด้อ เป็นกำลังใจให้อันทางทีมงานไอ้แก้วพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเดี๋ยวน้องทวีพาไปเบิ่ง ทีมงานไอ้แก้วคนเห็ดกำลังก่ออ๋อโธ
เจ้าเห็ดเป็นโทษว่าตู้เมื่อกี้
เป็นโทษนี่ละ
่
เนาะโอ้ยเป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
สบายดีบ่าวยังเกาะลืมอีกเลย
โดยสบายดี
บ่าวปานี
ป่านนี้โดย
อ๋อบ่าวปานี
อ้าวไกลอีกแล้ว
คอยลืมชื่อเจ้าตลอดสมองเสื่อมเสื่อมเลยนี่ <laughs> อ๋อ
ตั้งแต่มานี่ถามตลอดเนาะสื่อเนาะ
แม่นถามจนจือไปแหละพอจะถามจนจือ
มาเถอะนะนี่ย่านว่าถามอีก
<laughs> ถามจนจือไปแหละ
โดย
อ้าวก่อจะก่อจะด้นแล้วบ่นี่
อ๋อก็เช้านี่ ก็เช้า
อ๋อหากะก่อเสา หากะก่อวางมือเสานี่บ่
ก็ตอนเช้าเมื่อนี้โดย
โอ
สบายดีน้องล่ะ
้
โดยสบายดี
โดยสบายดี
บ่ได้แม่นน้องหล่าเด้นั่นน่ะ
อืมน้องปานี
บ่แม่นบ่
น้องปานีเด้น่ะ
โอ้น้องปามีบ่
ไม่สนใครเราไม่ปานี <laughs> โอ้ไวอย่าเลยโห
ว่าแต่
อืมโธ่
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่จักไผไปเหยียบอันนั้นจะไปแปลงเลยเด้อเจ้าจะบอกไผเด้อ จะได้แม่นจะได้มีคนหู้เด้
เห็นบ่ สงสัยคนถือกองนี่แหละ
<laughs> เซ็ตถือกล่องสามคน
มันสาม
เฮ้ยไอ้ตุคำมาจักกันดิโอ้ อ่ะพี่น้องเลย เพิ่นก็กำลังก่อหาสู้ๆเด้อบ่าวปะบ่าวปานี
ปานี
นะ เดี๋ยวน้องทวีพามาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
เดี๋ยวบ่ต้องใส่หมวกใส่อีอุ้งเลย
อืม ให้เพิ่นก็กำลังชมพูพี่น้องเลย อ่าสบายดีอ้าย
สบายดี
โดยโอ้คือว่าเคยเห็นหน้านี่มาฮักก็มาเฮ็ดมาอยู่บ่คือว่าเฮ็ดโดนเลย
โดย โดย โดยจะหากันมาวัดนี่
เอาฮักก็มาวันนี้
แล้ว
อืม
ก็เขาอยู่บ้านตูมด้วยครับ
ฮะ
ก็เขาอยู่บ้านตูม
บ้านตูมอ๋อมาเฮ็ดนับทีมงานสังแก้วเพิ่นบ่
โดย
อืม
ทีมงาน แล้วเพิ่นจะมาเฮ็ดน้ำ
โอ้ฮะมานอนพี่มานอนพี่บ่คือว่าเมื่อค่ำเลยเมื่อ
เพิ่นจะเฮ็ดอะไรครับผม นอนที่นี่แหละ
อ๋อนอนนำกันอยู่นี่
โดย
โอ้ให้ให้มาได้จักมื้อก่อ
สองมื้อนี่แหละ
อืม คือสรุปแล้วอยู่นี่นี่จักคนบ่
สี่คน
สี่คน
โดย
อืม อ่ะขอโทษได้ไอ้สื่อหยังน่ะ
สิทิ้ง
ชิง
โดย
อ๋อไอ้ชิง
ชื่อชื่อบุญทิ้ง
โอ้ มีครอบครัวแล้วบ่
ยังนะยังโสดอยู่
โอ้ยังโสดพี่น้องคนบ่ก็รอยังโสดเห็นป่ะ อืม อ่ะโดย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 
โดย
สมปูนบ่
โดย
โอ้แบ่งหน้าที่กันบ่ดีคือว่า ให้ผสมปูนให้เพิ่นก่อให้น้องปานี่กับ อ่าก่อ โดยโดยโอเคอ้ายสู้ๆเด้อเดี๋ยวน้องไปเลาะเบิ่งบริเวณ บ้านน้องนุ่นเพิ่นก่อน อ่ะพี่ทางน้องเอ้ย ทางดินบล็อกดินจีกัน หลายเนาะพี่น้อง
สบายเด้อ คือหากเคยเห็น
เออ
หากมาช่วยไอ้แก้วบ่
อืม อ่าพี่น้องเอ้ย
มาวานนี้อยู่บ้านได้
เพิ่นก็ก่อแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก่อ
เรือบ้านไอ้แก้วบ่
ก่อใส่ซอง
ทางเด็กชิด
สองบล็อกพี่น้องสองก้อนเนาะ
เคยเคยเห็นไอ้แก้ว
เบิ่งน้องจุบี้สิพาเบิ่ง อ้อมๆบริเวณเนาะพี่น้อง
ไอ้แก้ว
อืม
แต่แต่ว่าอยู่กับเพื่อนดีเนาะ
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มก่อแล้วเพิ่นก่อ แล้วก็ทุรีสองขันแล้วเนาะพี่น้องก็ก่อแล้วเพิ่นก็สิเทคาน เทคานแล้วเทคานแล้วแล้วเพิ่นสิ ซื้อดินมาถมซื้อดินมาเข่าเอาเข่าก่อนนะพี่น้อง ซื้อดินเอาเข่าแล้วแล้วเพิ่นก็สิมีแผนกันว่าเฮ็ดหลังคาบัดขึ้นโครงหลังคา แล้วก็ติดกระเบื้อง ติดกระเบื้องแล้วจังสิก่อต่ออีกเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้องก็บีเซเบิ่งบรรยากาศ น้องๆเพิ่นก่อเนาะ เมื่อกี้นี่ก็หมกพร้าวตกลงมาพี่น้องเอ้ยป้าคันอยู่ใกล้อันตรายพี่น้อง ตกลงมานี่ป้าหัวแตกเลยนี่ อืม
อเมริกาก็เลย ก็เอวก็เอวเนาะ
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องก็สิ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง บ้านน้องนุ่นมาอัปเดตเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็ มื้อนี้เพิ่นก็ก่อแล้วเนาะ มือ มีแต่ว่าคันว่ามีผู้ใหญ่ท่านใดอยากช่วยเหลือสมทบทุนกันเข้ามาก็ ติดต่อมาหาทางน้องตูบี้ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าบ้านน้องนุ่นก็ยังขาดงบขาด หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นทาง ดินบอกดินบล็อกปูนจังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องคันว่ามี ผู้ใหญ่จิตมีจิตใจเมตตาสงสารน้องนุ่นเนาะ เพิ่นก็คือฮู้กันหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็อยู่โตผู้เดียวพ่อก็ติดยาพี่น้องเอ้ย พ่อน้องนุ่นเพิ่นก็ติดยาติด ก็ ตอนนี้ก็คือฮู้แหละพี่น้องพ่อเพิ่นก็เอาไปบำบัดอยู่ พู้นแหละ พี่น้อง เดี๋ยวน้องสิพา น้องตะบี้สิพาเบิ่งเบิ่งอีกบริเวณอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ทางไอ้แก้วเพิ่นก็ก่อพี่น้อง อืม พี่น้องเดี๋ยวน้องตะบี้สิพาขับไปหา โอ้ ปลาน้องนุ่นมาพี่น้องเอ้ย อืม สังเด้บัด นี่ก็เป็นเฮือนน้องนุ่นเนาะพี่น้อง
ปล่อยระวังแต่
อืม อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะน้องตะบี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ว่าเฮือนน้องนุ่นฮอดไสแล้วตอนนี้ก็อัปเดต ล่าสุดเนาะพี่น้องเอ้ย อื ม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อเงินทองไหลมาเทมา ประการที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องตะบี้เด้อพี่น้องเพื่อสิมีกำลังใจ อ่าได้เห็นคลิปต่อๆไปแล้วก็เม่นใครซอยยังไม่ได้ก็เม่น เม่นให้กำลังใจทีมงานปันสุขให้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องถ้าว่าน้องตะบี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าน้องตะบี้สิพาพี่น้องไปใส่ต่อ สำหรับคลิปนี้น้องตะบี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี